ก็สวัสดีทุกคนด้วยค่ะวันนี้ก็อยู่ในแมปที่มีชื่อ โอ้ เอาเฮ้ย เมื่อกี้เปิดประตูอะไรนะ ไปสั่งพิซซ่ามาจากไหน อ๋อจะทำฉากจบพิซซ่าใช่ไหม ก็ว่าจะทำฉากจบแปลกๆอยู่อะ นี่ วุด พิซซ่า จ้านี่ อีกอันหนึ่ง แล้วต่อไปเมื่อไหร่ตอนเดี๋ยวใส่ผมบล็อกที่ผมบล็อก ที่พูด เอามาเอาพูมา ไปอาบน้ำ ตัวเปื้อนเลยเนี่ยแล้วตัวเปื้อน นี่ไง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  ถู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  ถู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  กดก่อน แล้วพิซซ่าทำไมนะ คิดว่าตัวเองจะเลี้ยงภูคนเดียวได้เหรอ จะเก็บ แล้วตัวเองมาทำอะไรตรงนี้ ไปดีกว่า โอ้ my god สิ อ้าวเฮ้ยบอลอยู่ไหน ในห้องมีไหม เฮ้ย ไปเก็บมาก่อน ไอ้ก็ไม่รู้แต่เก็บมาก่อน อะไร หัวโอ้มีขี้ เออนอนเถอะ ทีมนี้เล่นเร็วนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตึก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  เฮ้ยปูดีนี่ปูดีน่า ใครมาทำน้อง ใครมาเอาสบู่มาทานี้ นี่ไง โอ้ย ทาทำไม นี่ยึดสบู่เลย ใส่ตู้ นี่เนี่ย หายไปแล้ว ทำบักสบู่หายไปแล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็นซูชิค้าง ไม่กินล่ะทำไมไม่กิน อ้าว เรื่องเยอะเนาะพูดเนี่ย ใคร ไป ซื้อของฉัน โอเค เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ทำไมภูกลายเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โห ต้องไปหาพิซซ่า ไม่กล้าเดินนะ ไปไปไปมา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 เอาเข้ามาไปหาพวกกินกินกิน ต่อไปให้ไปทำอะไรต่อ อะไร ทำไมภูกลายเป็นไข่โอ้ ทำไมเป็นเนี่ยคืออะไรอ่ะ ภูทำอะไรอ่ะ เอ้า ภูอยู่ไหนเนี่ยภูลีน่าอยู่ไหน รู้ว่าจะได้ฉากกรอบขี้แล้วอยากได้มานานแล้ว ยังไม่เข้าร่วมนะจ๊ะ ไป ไอ้ เนี่ย โอ้ยเนี่ย ไปห้องอาหารก่อน มีชำนาญละ นี่ไง ไปห้องนั้นนั่น ไปห้องนอน เราถูกตัดมือแต่ไม่โดนตัดแขน อุ้ยอุ้ยกำลังจะกดขี้อยู่ดีๆ อุ้ยอุ้ย ไม่น่านะ ไม่เอาเนี้ย โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ